สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ มาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมนะ พี่พี่จ๋ากับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ของวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ พี่พี่จ๋าอ่ะกับแนวทางลาวพัฒนาเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างเนาะแล้วก็ฟังคำเตือนกันนะคะ ของรอบที่แล้วเดี๋ยวแอดดูแป๊บนึง รอบที่แล้วแอดน่าจะพาหลุดนะพี่พี่จ๋า รอบที่แล้วพาหลุดนะคะ อ่ะก่อนไปรับชมแนวทาง เดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันตัวเด่นในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ เข้ามารับชมแล้วแอดก็ฝากด้วยเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นะ กดติดตามเอาไว้นะสำหรับท่านที่มารับชมใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วกันนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาแอดลงคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับท่านไหนที่เพิ่มแอดอ่าด้วย ไอ ดี ไลน์ มาแต่ว่ายังไม่ทักขอเข้ากลุ่มแอดยังไม่ดึงนะพี่ๆจ๋าเห็นเพิ่มมาเยอะนะคะ แต่ถ้าใครเพิ่มไม่ได้อ่าทาง ทางอะไรล่ะ ทาง คิว อาร์ code นะคะ ก็ สแกน Q อ่าทาง ไอ ดี ไม่ได้ก็สแกน คิว อาร์ code ได้เลยนะพี่ๆจ๋า อ่ะ ถ้าชอบนะคะ ถ้าชอบแนวทางของแอด เพราะว่าในกลุ่มมีหลากหลายแนวทางไม่ว่าจะเป็นสายหุ้นนะคะอ่าแนวทางเลขธูปเนาะ แนวทางเลขธูปก็มาบ่อยนะคะอ่ามาตามต่อกันที่ลาวพัฒนาในสูตรเม็ดเดียวนะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะ แต่ละคนแต่ละท่านชอบต่างสูตรกันออกไป อ่ะตารางในวันนี้นะคะ ตัวเด่นตัวเด่น เด่นแอดให้เด่นไปที่สี่ สอง แล้วก็เจ็ดนะคะ วิ่งรูด วิ่งรูดแอดให้วิ่งรูดไปที่สี่นะพี่พี่จ๋าอ่ะเรามารูดที่สี่กันก่อนค่อยดูตัวที่แอดเน้นนะคะ สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด แล้วก็ สี่ เก้า นะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นเนาะสำหรับรูดที่สี่ของเรานะคะเดี๋ยวค่อยไป ชุดที่เป็นตารางนะพี่พี่จ๋า อ่ะ รูดที่สี่ตัวที่แอดเน้นนะคะก็คือ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด แล้วก็สี่แปดนะคะอ่ะจดไว้แคปไว้นะคะสำหรับในชุดนี้เดี๋ยวเราจะไปชุดที่เป็นตารางนะคะอ่ะแต่ละคนแต่ละท่านก็ชอบต่างสูตรกันออกไปเนาะ ก็นำไปพิจารณาดูนะคะเพราะว่าสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดแอดไม่รู้ล่วงหน้านะว่าจะมาตัวไหน อ่ะไปกันต่อนะคะ นำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันก่อนค่อยตามแอดก็ได้นะคะ อ่ามาดูชุดตาราง อ่ะสำหรับในชุดนี้นะคะมาดูกันว่าตัวเด่นในตารางจะมีตัวไหนกันบ้างนะคะสำหรับเด่นตารางเด่นตารางในวันนี้แอดให้เด่นไปที่ สี่ เจ็ด หกนะคะหกหรือเก้า แปด ศูนย์ สองนะคะ เด่นสุดในตารางเนาะ เด่นสุดในตารางแอดให้ไปเด่นไปที่สี่แล้วก็สอง นะคะเด่นไปที่สี่แล้วก็สองสำหรับสี่นั้นแอดให้ไปที่สี่ศูนย์ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ดนะคะ ส่วนเด่นที่สองแอดให้ไปที่สองสาม สองสี่ สองหก สองแปดนะคะตามต่อกันที่ชุดกันใครไม่ชอบจับในตารางนะสามตัวก็เช่นกันแนวทางอาจจะหลายตัวนะคะแต่ว่าเดี๋ยวแอดเน้นไปที่หกคู่นะ อ่ะ เก้าเจ็ด สี่แปดนะคะ หกศูนย์ แล้วก็ห้าเก้า อ่ะทีนี้มาเด่นสี่เด่นสอง เด่นสี่นี้แอดเน้นไปที่ สี่ศูนย์ สี่ศูนย์สี่ศูนย์ สี่เจ็ด สี่หกก็มานะคะสี่หกก็เด่น สองสี่ สองแปดนะคะชุดกันเนาะเก้าเจ็ดแล้วก็สี่แปดนะคะสำหรับเก้าเจ็ดแอดขออนุญาตกลับหัวให้นะคะหรือหกเจ็ด อันนี้คำนวณออกมาหกเจ็ดก็มีนะอ่ะจดไว้แคปไว้นะคะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะแอดก็ขอขอบคุณ พี พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ